สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุคนนะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าบ้านเราว้าทาแป้งมาหนาคือหมอก <laughs> อยู่หน้าเฮือนเนาะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งเนาะจ้ะ นี่บ้านเราหลังนี้นะจ๊ะเนาะ บ้านเราทำมาประมาณสิบสามปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะสิบสามปีแล้วเด้อนี่ <laughs> บริษัทมาทำให้เนาะจ๊ะเนาะ มีคอมเมนต์เพิ่นบอกว่า ที่เราไปสั่งทำเถียงนาน่ะ เพิ่นบอกว่าพ่อบ้านพ่อฝรั่งไม่มีบ้าน ที่เมืองนอกเพิ่นว่าสินะ ก็เลยอยากให้เพิ่นมาเบิ้งเนาะจะเฮ็ดคลิปให้เพิ่นเพิ่นย่านเพิ่นหาคลิปเก่าบ่เจอเนาะจ้ะพี่น้องว่า ที่บ้านเมืองไทยเราก็มีแล้ว ที่เราไปสั่งทำก็คือเป็นเถียงนาเนาะจ้ะเนาะหลังเล็กๆเลยพี่น้องหลังบ่ได้ใหญ่เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบริเวณเฮือนเนาะจ้ะเนาะ นี่เป็นบ้านเราประมาณสิบ สิบสี่ปีประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ บ้านประมาณสิบสี่ปีแล้วเนาะนี่พี่น้องเด้ออยู่เมืองไทยเนาะจ้ะเนาะอยู่จังหวัดมุกดาหาร แบบว่าเป็นคนที่มักอย่างแบบน้อยๆนะพี่น้อง อืม นี่ อันนี้เป็นเรื่องปกติเนาะจะเป็นเทศกาลใบยางหล่นเนาะ <laughs> เทศกาลใบยางหล่นพี่น้อง <laughs> อันนี้บริษัทมาทำให้เนาะจ้ะเนาะ กว้างสิบเอ็ดเมตร ยาวสิบห้าเมตรจ้ะ นี่อันนี้เป็นบ้านที่อยู่น้ำกันตลอดแหละพี่น้อง ที่อยู่กับแฟนตลอดนะคือหลังนี้เนาะจ้ะเนาะเที่ยวไปเที่ยวมานะนี่ประมาณหกเดือนนี่ค่อยเบิด ค่าน้ำมัน สามหมื่นพี่น้อง <laughs> งวดที่แล้วน่ะ กลับไปกลับมาน่ะ หมด ค่าน้ำมันไปสามหมื่นเนาะจ้ะเนาะอันนี้เป็นบ้าน มันก็เก่าแหละพี่น้องเพราะว่ามันสิบสามสิบสี่ปีเนาะจ้ะเนาะ ส่วนโรงรถเราต่อเองเนาะจ้ะเนาะ เราต่อใหม่บริษัทมาทำให้เนี่ยเฉพาะบ้านเนาะจ้ะพี่น้องใส่เบิ่งแต่ข้างนอกเด้อพี่น้องเด้อข้างในบ่ได้เก็บจ้ะบ่มีเวลาเนาะ ตรงนี้เรามาซื้อที่เนาะจ้ะเราซื้อที่ทำ ที่ตรงนี้ประมาณ สามงานกว่าเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง สามงานกว่าๆนี่ อันนี้เราก็ปลูกกับมือเลย เอาเม็ดมาจาก เอ่อ พัทยานะจ๊ะพี่น้อง เอาเม็ดมาจากพัทยาเนี่ยเป็นปาล์มหางกระรอกนะจ๊ะแต่ว่าใหญ่พี่น้องเบิ่งเนี่ยต้นมากใหญ่เพิ่นปลูกยางเพิ่นกรีดยางได้เงิน อันที่ข่อยปลูกปาล์ม <laughs> แล้วปลูกปาล์มเพื่อความสวยงามนะจ๊ะนี่ อันนี้เป็นบ้านเราเด้อที่อยู่ประจำทุกวันอยู่แล้ว และนา โคกหนองนาบ้านสวนมาดามBigone อยู่ไกลบ้านเราประมาณ สองกิโลกว่าๆนะจ๊ะพี่น้องถึงสามโลนะจ๊ะ นี่ ข้างล่างเราก็จ้างให้ช่างมาปูต่างหากนะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เกี่ยวกับอันบริษัทเพิ่นมาเฮ็ดให้ได้พี่น้องนี่ อันนี้มันเป็นบ้าน สิบสามสิบสี่ปีแล้วพี่น้อง นี่ คือนี่หลังคาตรงที่เราจอดลงรถกับ หลังคาตรงนี้มัน คนละส่วนเนาะเรามาต่อเติมเอาเด้อพี่น้องเด้อตรงนี้ก็คือต่อเติมเอานี่ ตรงนี้ก็หกเมตรแล้วก็ตรงลงรถก็หกเมตรนะจ๊ะเนาะ ข้างกลางก็ว่างไว้พี่น้อง กลางก็ว่างไว้ ข้างบ้านนี่ข้างบ้านเรา ปกติจะไม่มีอะไรเด้ <laughs> แต่ว่าคนขยันเนาะพี่น้องเนาะเป็นมันเป็นเรื่องปกติที่ว่าสิมีของเต็มอยู่ข้างบ้านนี่เพราะว่าบ่ค่อยได้ บ่ค่อยได้เฮ็ดนะไปมันไปไปแต่สวนนะพี่น้องอืม นี่อันนี้ดินปลูกเราก็ซื้อมาแล้วก็เอ็มร้อยเราก็จะซื้อเป็นแพ็คเลย อันนี้ซื้อไว้ให้ช่างนะจ๊ะเนาะ ซื้อให้สร้างเฮ็ดเฮือนนะพี่น้อง เฮ็ดเฮ็ดเถียงอะล่ะ นี่ มุมนี้เราจะเป็นมุมท่อปลูกผักด้วยพี่น้อง <laughs> ข่อยสิเก็บมันนี่แหละข่อยก็เลยถ่ายที่เจ้าเบิ่งก่อนเนาะจ๊ะเนาะ เราใช้ชีวิตแบบพอเพียงเนาะจ๊ะนี่ ป๊าดพี่น้อง ยาวบ่เป็นห้าสิบเซนแล้วนะ อืมก่อใหญ่น่ะ นี่อันนี้เป็นหอมชีบ้านเรานะจ๊ะเนาะ อันนี้เอาแล้ว อันนี้นะกินแล้วเด็ดแล้ว อันนี้สิเด็ดมื้อนี่ละไอ้ตัวนี้เนี่ยข่อยสิเด็ดมื้อนี่นี่พี่น้องเพราะว่ามันหลายโพด อืมเดี๋ยวให้เบิ่งผักก่อนเนาะจ๊ะเนาะ อ่าอันนี้เราสั่งมาในอินเทอร์เน็ตเนาะจ๊ะเนาะนี่ เป็นหอมบัวแต่ว่าเป็นหอมดอกด้วยพี่น้อง นี่ผักบัวดอกนะผักบัวดอกพี่น้องนี่แต่ลำมันน้อยน้อยแหม่ ก็ใส่ขี้หมูด้วยพี่น้องเด้อนี่ อันนี้เป็นผักเนาะจ๊ะเนาะ ส่วนอันนี้เป็นครัวไทยเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ครัวไทยจ้ะอันนี้ก็เบิดแสนหนึ่งบ่ได้เบิดหลายดอกค่าสร้างค่าหยังก็ประมาณ แสนเอ็ดนะพี่น้องแสนเอ็ด สมัยนั้นเนาะสมัย อืมสิบสี่ปีสิบสามสิบสี่ปีที่แล้วพี่น้องมันเป็นเรื่องปกติเพราะมันถูกอยู่อุปกรณ์เนาะแต่เดี๋ยวนี้มันก็บ่ได้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะจ้ะเพราะบ้านก็ตากเสื้อผ้าเพราะว่า มันเปียกมันเหือออกพี่น้องอืม ก็เลยต้องตากไว้ในระบงระเบียงแหละอันนี้เราก็จะไว้เป็นที่ซักผ้า นี่เป็นไม้เด้อพี่น้องเด้อนี่เป็นไม้อย่างดีเลยนี่ บ่มีมอดบ่มีหยังดอกพี่น้องเพราะว่าอันนี้มัน ก็สิบสี่ปีแล้วเนาะ แต่ว่าถ้ามันเก่าก็เป็นเรื่องปกติเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยตรงนี้เราปูกระเบื้องเรียบร้อยจ้า แล้วก็มีจักรยานเราสองคันก็ไม่เคยได้ขี่เลยพี่น้อง อืมคันหนึ่งกับหมื่นสามคันหนึ่งก็รู้สึกว่าเก้าพันซื้อมาขี่สมัยพ่อใหญ่เพิ่นยังขี่รถได้เนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นเจ็บแขนนะขี่บ่ได้แล้วพี่น้องนี่ อันนี้เป็นครัวไทยเนาะจ้านี่สิบ่เข้าไปใกล้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เพราะว่าข่อยบ่ได้เก็บบ่มีเวลาไปตะนาเนาะจ้าแต่ว่ามื้อใดที่เฮาว่างอาจสิตอนบ่ายมื้ออื่น ข่อยก็จังสิเฮ็ดมุมนี้เนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่เราก็มี ต้นมะเขือพวงหนึ่งต้นเนาะจ้ะ เนี่ยผักอีเลิศเราก็ปลูกใส่ท่อนะ แต่ไม่ไม่มีเวลาแต่งนี่อันนี้เป็นขี้วัว นี่ขี้งัวเฮาเออขี้ขี้หมูแม่ อ่ะให้เบิ่งสลัดพี่น้อง เบิ่งเอา อันนี้เป็นสลัดเนาะจ้ะพี่ก้อน จะปานเนอะฟอตัว เป็นสลัดพี่น้อง ปาด
Il y en a trop, là.
ท่อชลี
Eh ouais, t'as trop mis là.
เอาสิกีปันเซสอกเตีย
Si tu mets avec un sac de la terre,
วี
tu mixes les graines, après tu mets dessus comme ça.
อ่าโอเค เพิ่นบอกวิธีปลูก บอกว่า เจ้าคือวานทีแต่ละว่า ไม่คิดว่ามันจะออกเนอะนึกว่ามันจะไม่ออก
C'est pas bien là parce qu'elle est trop serrée.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเออ มันใกล้กันเกิน อันนี้เป็นเป็นผักกาดดอกเนาะจ้ะเดี๋ยวสิเด็ดมันนี่แหละเพราะว่าบ้งกินเบิดแล้ว ข่อยก็ไปปลูกอยู่นะเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิบ้านอัน ผักอัน เขาใส่ย้ำหนะพี่น้องนั่นแหละข่อยซื้อมาแล้วก็ว่าสิว่านอยู่เบิ่งเฮ็ดพี่บอกพี่บ้าไปผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนมุมนี้จะเป็นกอไผ่เนาะจ้า ข่อยก็เอาลำไผ่อยู่นี่ล่ะไปเฮ็ดเสาเฮ็ดหยังอยู่นะนั่นพี่น้องอืม แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้เป็น เหล้านะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะ เหล้าอันนี้ก็เบิดแสนคือกัน เบิดแสน แสนสองหมื่นนี่แหละพี่น้อง อันนี้ก็เป็นไม้ทั้งหลังนะจ๊ะเนาะ อันนี้เป็นเหล้าด้วยพี่น้องเด้อ นี่ ให้เบิ้งบริเวณบ้านเนาะจ้า ถ้าใครยังไม่เคยเห็นก็เลยถ่ายให้ดูนะจ๊ะเนาะ ส่วนตรงนี้เป็นห้องเก็บของของพ่อบ้านเนาะจ๊ะเนาะเป็นห้องเก็บของของเราที่มันติดกับเรานี่นะพี่น้อง เป็นห้องเก็บของนะจ๊ะเนาะคลิปจะยาวหน่อยเด้อวันนี้พี่น้อง นี่ เรามานี่แล้วก็นี่ไง ข่อยว่านไว้พี่น้องก่อนข่อยมาหอดเมืองนอกเออมาหอดเมืองไทยข่อยว่านไว้เลยว่านอัน อันทั่วไว้พี่น้องนี่ข่อยว่านข่อยหยอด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 แล้วข่อยก็ใส่ขี้หมูนะจ๊ะเนาะงามบ่แล้วงามบ่แล้ว เดี๋ยวพาเบิ้งพี่น้อง เราต้องดูเท้าเราไปด้วยนะเพราะว่า อันอยู่นี่มันเป็นคล้ายๆแบบเป็นดงอะนะพี่น้องข้างๆมันเป็นดงมันก็เลยมีงูมีเงี้ยวหลายเนาะ อืมอันนี้เป็นย่านางเนาะจ้ะเนาะ ย่านางได้สองพุ่มพอได้นี่ฮะ หากผมมีเวลามา มาพัฒนามันพี่น้องยังปล่อยซะก่อน เดี๋ยวขอเฮ็ดอยู่นะซะก่อนเนาะจ้ะเนาะ มะพร้าวมะพร้าวเราก็ปลูกไว้เนาะมีอยู่สามต้นเนาะจ้ะเป็นมะพร้าวกะทิเด้อพี่น้องเด้อ เป็นมะพร้าวกะทิเนาะจ้า นี่ เดี๋ยวให้เบิ้งพี่น้อง นี่ก็สั่งมาในเน็ตเนาะจ้ะเนาะ เป็น แหนแดงแต่ว่าเราไม่มีเวลาดูก็เลยปล่อยมันเลย ปล่อยเลยพี่น้องอืมทั้งสองช่องเลยมันว่างเนาะก็เลยใส่แหนแดงจ้ะ นี่เหล้าอ่ะพี่น้องเป็นเหล้าแล้วก็ต่อมาก็เป็นห้องเก็บของ พ่อใหญ่เนาะจ้ะอืม เป็นห้องเก็บของพ่อใหญ่ นี่ เป็นห้องเก็บของแล้วก็ต่อเล้าต่อห้องเก็บของแล้วฝั่งหนึ่งก็ต่อเป็นโรงรถไถเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าโรงรถไถเนี่ยอ้ายเพิ่นเอารถไถ เมื่อไว้เฮือนเพิ่นแล้วพี่น้อง รถไถที่ซื้อ ให้ที่เพิ่นใส่น่ะเพิ่นเอามือเฮือนเพิ่นแล้วเนาะจ้ะเนาะ อืม นี่เด้อพี่น้องเด้อสินี่เป็นหลังบ้านเนาะจ้ะ เป็นหลังบ้านเด้ออันนี้ บัดนี้อาไปเบื้องหลังเฮือนพี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ่งจ้า ห้องเก็บของอีพ่อก็จะประมาณนี้แหละ อือหือ สวัสดีครับ อือหืออันนี้เป็นห้องส่วนตัวของเพิ่นพี่น้องไฟเฟยต่อเอง อืมอันนี้ต่อเอง อันสร้างเพิ่นเฮ็ดให้ประตู ประตูนี่กะเพิ่นเฮ็ดเองพี่น้องเพิ่นจักได้แบบนี้อ่ะ ก็เลยเฮ็ดเองอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่ง เรามาดูตรง หลังบ้านเนาะจ้ะเนาะ นี่ ก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้องอืม บ้านหนึ่งหลัง ชั้นเดียว บริษัทมาทำให้ แล้วก็ต่อกระเถิบลงรถมาอีกสองช่องเนาะจ้ะเนาะ สองช่อง อันนี้ก็งบต่างหากแล้วก็ เราก็มาทำครัวเนาะจ้ะอันนี้เป็นครัวไทยข้างในจะเป็นครัวฝรั่งเนาะจ้ะเนาะเราจะแยกกันนี่คอยกระดังฟื้นดังไฟอยู่นี่จ้ะพี่น้องอันนี้สิบสี่ปีแล้วเด้นี่ นี่เฮ็ดสิบสี่ปีแล้วเด้พี่น้อง คอยก็ยืนอยู่บ่อนเหล้าเด้ออันนี้นะ อืมบ่อนเหล้าอันนี้อยาก ตอบคอมเมนต์ที่เพิ่นบอกว่า เอออยู่บ้านอยู่เมืองเขาเขาไม่มีบ้านเนาะจ้ะที่เมืองเขาเราก็มีบ้านเนาะจ้ะพี่น้อง มีบ้าน ให้ย้อนไปเบิ้งแล้วก็มีร้านอาหารให้คนเช่าแล้วก็เราก็มีสตูดิโอเนาะจ้ะเนาะ เราอยู่แบบสบายๆเพราะว่าเราอยู่แบบ พอเพียงเนาะจ้ะพี่น้องนี่ ก็อยากกัน ให้เห็นนะพี่น้องว่าเฮากับพอได้อยู่ได้กินอยู่จ้าบ่ได้ บ่ได้ลำบากอีหยังอะนะแต่ว่าที่ทำทุกวันนี้คือเราอยากได้ เราอยากได้เถียงนา เราอยากได้โคกหนองนาเราอยากได้สวนกล้วย เรา ตอนนี้เราน่ะลงมะพร้าวน่ะสิบต้นแต่มันก็ไม่ค่อยสวยเนาะทีนี้เพราะว่ามันไม่มีคนดูแลเราก็เลยลงมะขามฝักใหญ่อีก แปดต้นจ้ะตอนนี้นะปลูกไว้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว ค่อยไปเก็บหอมก่อนพี่น้อง เก็บหอมเอาไว้กินเนาะจ้ะ นี่เพราะว่า หนึ่งมันทีเกิน ก็เลยสิหย่อนนะพี่น้องก็เลยสิเอาอันที่อันน้อยๆออกนะมันทีเกินอันนี้ค่อยเอาออกแล้วมันเนี่ยทีจนมันเป็นเครือแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้เบิ่งนะจ้า กัน บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายจ้าอันนี้คือ อัปเดตให้ดูนะจ๊ะเนาะพี่น้องว่า เรามีบ้านแล้ว ส่วนที่เราไปสั่ง สื่อสั่ง <laughs> ลิ้นพันกัน ส่วนที่พวกเขาไปสร้างเฮ็ดก็คือเป็นเถียงนาเนาะจ้ะเนาะอยู่โคกหนองนา บ้านสวนมาดามBigoneจ้า